ค่ะวันนี้เราก็จะมาทำ contest กันนะคะ Black Carpet ค่ะ วันนี้เราจะมาเชิญสาวสวยคนแรกของเรา Miss China ค่ะ ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ ว้าวดู Miss China นะคะ ขอบคุณมากค่ะ โอเคค่ะ คนต่อไปนะคะ ขอเชิญ Miss Thailand ค่ะ
สวัสดีค่ะ
Miss Thailand โอเคค่ะ
โอ้ย ถ้ามันตลกต้ลกนะ
ได เอานะคะ ต่อไปขอเชิญพบกับมิส เวียดนามแล้วก็พักก่อนโอ้โหดูชุดนางนะคะเลิศค่ะเลิศค่ะ
เย้ว้าว โอ้โห
ก้าวค่ะ โพสค่ะ กระดกก้นหน่อยค่ะ ก้นนะกระดกค่ะ นมแอนค่ะ โอเคค่ะทำปากทำปากเจอๆด้วยค่ะเซ็กซี่
เจอหน่อยหน่อย
เพื่อนๆ ก็คือ Octopus Sashimi นะคะ แล้วก็จะมีเป็น shell scallop แล้วก็มีหัว Baby Octopus โอ้โห เพื่อนๆ ดูกุ้งสิคะ นี่เป็นอาหารสำหรับส้มตำซีฟู้ดนะคะ แล้วก็นี่เป็นอาหารที่เพื่อนธนาทำมานะคะ ยำตีนไก่ปลาร้าค่ะ โอ้โห แซ่บสุดๆนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้อยกว่าเม็ดเลยนะคะ เพื่อนๆ วันนี้เรามี
เรา
สตรอเบอรี่ที่ไปซื้อมาสวยๆนะคะ แล้วนี่
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้ย
โอ้
โอ้ยตายแล้ว
ยแค่เทฉันก็เผ็ดแล้วค่ะ
ตายแล้วพริกทางนั้น
แสง อุ้ยดูพริกสิคะเพื่อนๆ น่าจะเป็นเท่ากันนะร้อยร้อยเจ็ดสิบ
เท่ากันของฉันจะเผ็ด
เท่า
กรัม
กว่าด้วยซ้ำ
เท่ากัน เท่ากัน
ทั้งหมดอาหารสามอย่าง พริกสามร้อยกว่าเม็ดค่ะ วันนี้ใครจะอยู่จะไปมาดูกันนะคะว่า Miss Thailand
เย้
เราต้องสู้ตาย
Miss China
เรามาจากไชน่าเราต้องสู้
นะคะ
เย้
ตาย
ว่าวันนี้
เราจะไม่ยอมแพ้ใคร
ใครจะอยู่จะไปกับอาหารของเรานะคะ นี่ของ Miss Thailand นำมานะคะ ส้นตีนไก่ค่ะ
มาเป็นแพะมาเป็นในนี่เลย
ใช่ไหมคะเพื่อน
Miss Thailand กินตีนไก่ค่ะ นี่ก็เป็น
ไป
เดี๋ยวฉันจะขอ
สีสันนะคะ
สักคำ
ของงานหน้าตาของงานเรา
ปากล้างคอหน่อยเด้อ
อันนี้ก็เป็นยำแซลมอนนะคะอ่ะ
อื ม
เป็นยำแซลมอนนะคะเพื่อนๆที่ Miss China นำมาเสนอวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ Miss China Miss China ก็หิวนะคะคือว่าหิวค่ะโอเค
สวัสดีค่ะ หิวค่ะหิวตาลายไปหมดแล้ว
โอเคค่ะ มาเริ่มของเราเลยนะคะ คือไม่มีกำหนดเวลาค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าต้องกินให้หนึ่งหมดหนึ่งจานนะคะ แต่ว่าถ้าใครแพ้ใครชนะคือ เดี๋ยวฉันไม่ได้ดื่ม ฉันขอดื่มก่อนนะ
ดื่มก่อน
ขอให้ดื่มก่อนไง คือเจ๊บดื่มไปแล้วนะคะ แต่ต้องอาหารในจานต้องหมดนะคะ ถ้าใครไม่หมดแพ้
ฮะ ตายละฉันจะไม่หมดคนหนึ่งแหละ
เปิบเลยค่ะ
อือหือ จิ้มกับส้มตำอือหือ
กูไม่
ชิ้นแรกค่ะ
แพทไม่อยากจะหยิบ
อืม
แพทยังไม่อยากหยิบส้มตำเลยมีแต่พริก
แพท
เหรอ
ฮะ
ยำแซลมอนโคตรเผ็ด
อืม
อะไรเผ็ดที่ไหนไม่เห็นเผ็ดเลย
อร่อยว่ะ อร่อยอร่อย อือหือ
ไหนชิมส้มตำเธอสิฉันจะไม่รู้รสอะไรว่าใครเผ็ดมากเผ็ดน้อยหรอกเพราะมันเผ็ดไปแล้ว
อืมอืม
อืม
นี่ค่ะ
ขอบอกนะคะ
ตีนไก่ค่ะ
เครื่องเคียง
อบอวบ
ใครอยากกินกินได้ แต่ต้องกินอาหารในจานตัวเองให้หมดถึงจะชนะ
อืม อืม
และ
เรียกใครมากินแทน
อืม
เรียกตัวเองมากินแทน
อืม อืม ได้บรรยากาศมาก
อือหือ
อืมต้นไม้เขียวๆกรอบมาก
โอ้ย
อืม
ตีนไก่กรุบๆอ่ะ อืม
อืมกุ้ง กุ้งใหญ่มาก
อืม
มันกำลังแบบว่าไม่ได้สุกเกิน
ตั้งหน้าตั้งตากิน ฮะ
อืม อืม
อร่อยอ่ะ
ดูต้อง
อร่อยทุกอย่างเลย แซลมอนอร่อยอ่ะ แพททำแซลมอนอร่อย
แซลมอนอร่อยไหมแซ่บไหมมันก็เข้าแล้ว
อืมอืม อร่อยมาก
อืม
อืม
มันเผ็ดไปเนาะ
แซลมอนกรุบๆเผ็ดทุกอย่างเหรอจ้าพริกคนละร้อยกว่าเม็ด
อืม อืม ใช่อืม สรุปเรามีทุกสิ่งทุกอย่างนะจะออกหวานหวาน
ไหนซอสอ่ะ
ร้านนี้ออกหวานหวานนะ
กล้องเจี๊ยบไก่มาก
อืม จะออกหวานหวานหน่อยอร่อย
หรอ สกาลอปเราไปกล้องเขาอะกล้องเขาสวยอะ
อืมอืม
กล้องเราแม่งโคตรไกล
สวยหมดอ่ะของเจ๊ก็สวยเอ่
ไม
อ
ง่ายหลายมุม
กล้องเจี๊ยบมันอยู่ตรงกลางไงเนี่ยเพื่อนๆต้องเห็น
ง่ายหลายมุม
อืม
หน้าเจี๊ยบแต่ว่าไม่เห็นอาหารเจี๊ยบนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบไปเอาแคปหน้าจอคนอื่นเข้ามา
ใหญ่มาก
มิสเชน่าคะ
ค่ะ
เอาหรือยังคะ
ใหญ่ดีค่ะใหญ่ดีค่ะชอบค่ะใหญ่ๆชอบชอบของใหญ่
หัวข้าวพุทธค่ะ
อืม
มาอย่างใหญ่เลยนะคะ ไม่ใช่ถูกๆนะคะเนี่ย
อืม
ตอนแรกเราจะเอาหัวเราสี่พันเลยอะตอนนี้
อืม
เหลือเป็นยี่สิบสองเหรียญ
เหรอ
ไม่ก็หัวสี่พันสามพันนั่นน่ะ
อืม
หัวใหญ่สองหัวเราเท่ากันเนี่ย
อืมอืม
มะนาวไม่กินนะมะนาว
คือแบบ มันใหญ่เยอะไง แล้วเรากินเนี่ย
เยอะเชียว
อืมเยอะ
บ้าคนละถ้วย
เยอะมาก
นึกว่าจะรักกันมากน่าดูเลยมีแต่พริกทั้งนั้นเลย
เยอะมาก
ตายแล้วเจี๊ยบเอ้ย
อืม วันนี้ไม่ต้องกินข้าวเย็น
ใครอย่ามาถามไปกินข้าวเย็นนะวันนี้ โอ้ยเผ็ด ตำกระเด็นเข้าจมูก
อืมกรอบมาก
ใครทำ
แซ่บ
จริงเหรอ
ใครทำ
แซ่บ
ทำตัวเอง
จะระวัง
อืม นี่เธอ
เอากระดาษไหม
เอาปลาหมึกเธอมาวางไว้ข้างเนี่ย
ไหน
ปลาหมึกเธอไม่ใช่ปลาหมึกฉัน
มันมาของใครวะ
ยังไม่ไม่
เอ้ยอย่าเผลอนะอย่าเผลอนะ
ขี้โกงอ่ะ มิสมิสใช่นะ
ที่ไหนล่ะนี่อุตส่าห์เนี่ยนั่งกินอย่างนี้เลยนะเนี่ย
อร่อยตีนไก่อร่อยมาก
เดี๋ยวไปหน่อย
ขอกิน
จะตายไหมอ่ะ
แซ่บมาก
กินไหม
สงสัยจะแพ้กันแล้วค่ะ
อิ่ม อย่าเพิ่ง
เราจะเป็นผู้ชนะ
ไม่ใช่ ถ้าอยากจะให้กินต่อขอของหวานได้ไหมอะสตรอเบอรี่อะ
ไม่ได้
เออกินได้
ใครกินโน
ทำไมอะ
อ๋อผักกินได้ห้ามกินน้ำโอเค
กินได้ดิผลไม้ก็กินได้
ใช่เนาะขอลูกนึงดิ
มือเปื้อนอ่ะ มือจะเปื้อน
ขอบคุณมากแพท อืม
สองคนนี้
อืม อร่อยมาก
เริ่มลวดลายแล้วค่ะ
ใหญ่
กินสตรอเบอรี่กินผัก แต่เราไม่ได้กำหนดไงว่า
กิน กินสตรอเบอรี่แก้มแก้ม
ใครกินกินอะไรได้ แต่อาหารในหนึ่งจาน
กินแก้ม
เพราะถ้าเขากินอย่างอื่นเขาก็อิ่มใช่ไหมคะเพื่อนๆ
อืมอืม
แล้วเนี่ย ในหนึ่งจานจะหมดไหมวะเฮ้ยธนากินหมดไปเยอะแล้วอะเจ๊ยังไม่หมดถึงไหนเลย
เราไม่ได้กินน้ำนะ
ก็เจ็บมัวแต่เดินไป
เก็บไปฉี่
ทัวร์ กินอะไรนะตอนนั้นเนี่ย
เนี่ยขนาดใส่ถุงมือมือยังแสบเลยอะแสบเข้าไปในถุงมืออะ
ส้มตำ โอ้โห
อะไรขนาดนั้นน่ะ
ลืม
แพทจะยอมแพ้
นี่คือนี่พริกพริกหวานนี่
พริกหวานนะ
เอามาให้หนึ่งตัวหนึ่งหนึ่งอัน
มือฉันเปื้อน
มันจะทำให้ทำให้กินไอ้นี้ได้
อืม เธอยังไม่กินหัวออกซิพุสเลย
อืมต้องมากินหน่อย
เอาไปยัดตรงไหนอะ
มิสไชน่าแพ้แล้วค่ะ ถือแพ้ใช่ไหม
อืม เอาเอาไปดิ
ฮะ
เดี๋ยวอะ
อ๋อหรือว่า take time
ไปทานก่อน
โอเค โอเค
มันจะถึงละมันจะถึงละ เผื่อป่ะ
พูดซะแบบอยากจะอ้วกด้วยเลย
แล้วอะสีแดงเขานี้สีแดง
ไม่ไม่อร่อย กับแกล้ม
ขอบอกว่าต้องแก้มกันนะเนี่ย เย็บเอาไหมก็ได้
ไม่ค่อย เขาจะแพ้แล้วค่ะ
เอาไหม
มิสเวียดนาม
เอามิส
อร่อยอยู่คนเดียว
มิสเวียดนามเอาไหม
ยังอ่ะ ตัวเองเอาเอาไว้ตรงนี้
ยัง
please ตัวเองไว้ใต้จาน เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนถุงมือก่อน
เสียงมันหาย
เขาจะไปเดินก็เดินได้นะคะโอ้ย
เสียงมันหาย
Relax relax โอ้โหใหญ่มาก
แซลมอนยำแซลมอนอร่อยมากอ่ะ
ใหญ่มาก
ไม่เมย
หอยเชลล์ค่ะเพื่อนๆ
นี่อะไร
คลิปหาย คลิปหาย
สนุก
นั่งต่อ
สนุก
ปลาหมึก ยังไม่ได้กินออกพุดเลยตัวเอง
เหรอนี่เหลือสองตัว
โอ้ยเพื่อนธนา
ไปแล้วเพื่อน
หน้าออกร้อนออกสีเลยค่ะ
สีสีแดงมาแล้วจ้า
ตัวตัวเองดูหน้าธนาดิ
ทำไม
ออกสีอะ
สีแดง
แดงมาหมดแล้ว เอาตามสบายเลยนะธนาเลย
อืม
จ้าลุยแล้ว
เอาที่สบายใจเลย
ว่าของเราเยอะกว่าเพื่อนเลย
ทำไมของเจี๊ยบเป็นกอง
เออว่ะ
ฉันกินหมดจะหมดแล้วเธอยังเหลือกองมาเลอะมาล่า
เออว่ะ
เออ
เดี๋ยวฉันถ้าฉัน finish แซลมอนฉัน
เพื่อนธนานะคะมิสไทยแลนด์ไม่ยอมแพ้เลย
ก็ไม่เป็นไรเปลี่ยนก็ไม่เป็นไรถ้าเรา
มันก็จะตาม
ค่ะ
กดซับแล้ว
ใช่ไหม
ตอนนี้
มันก็เป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้วไม่เป็น
นา
เราก็จะมากินต่อเลยนะคะ
นา เอ เอสเอ็ม อาร์
นา
อืมอืม
ยังไม่มีใครแพ้ ไม่มีใครยอมแพ้กันค่ะ
อืม
โดยเฉพาะมิสไทยแลนด์นะคะ
อืม
กินหมดจานแล้วเนาะ
อืมอ่ะ อืม จะต้องให้หมดต้องให้หมดให้ได้
มิส มิสไทยแลนด์น่ะ
อืมนี่
จะหมดแล้วอ่ะ
ต้องไม่ยอมแพ้
ดูของเจี๊ยบดิ เขาจะไม่กินคำ
ได้แล้ว ธนาได้แล้วกดซับสไครได้
ของเจี๊ยบยังเหลือน้อยเยอะเพื่อน
ได้แล้วเพื่อนขอบคุณมาก
ได้แล้ว
ๆยอมแพ้เนาะ
ก็ไปดู
ยอมแพ้ไหม
จ้ะ
อันนี้ ไปแย่งของ Miss China มา Miss China ก็เหลือ
ได้จ้ะเพื่อนเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนนะเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อ
นำมาที่สองนะคะ สรุปเราน่าจะเป็นคนที่สาม
ได้ ได้ อืม
Miss Thailand นำหน้าค่ะเพื่อนๆ
อืม
อะไรอะเกลี้ยงเลยตัวเอง
ไม่ได้ ต้องไทยแลนด์ต้องชนะ ใช่ไหมเพื่อน Miss Thailand
เนี่ยเห็นหน้าแดงมากเลย
โอ้ยขอโทษ
โอเคนะคะเพื่อนๆ เจี๊ยบจะบอกว่าขอสรุปเลยไม่อยาก ไม่อยากขี้โกงนะคะ ถึงเราจะสวยกว่า
เย้ หมดแล้ว
อะไรของเขาอะ
ไม่
เราบอกว่าเราสวยกว่า
กำลังเผ็ดไง
เกิดอะไรขึ้น
โน เราจะให้ Miss Thailand ชนะนะตัวเองเพราะเขากินเกลี้ยง แต่เราสองคนอาจจะมีที่หนึ่งที่สองต่อตามต่อไปแต่ว่า
กินหมดแล้ว
ขอให้คนนี้ค่ะขอจานด้วยค่ะ
ฉันไม่เป็นแล้วฉันอะ ฉันพอแล้ว ฉันพอแล้ว ไชน่านะพอแล้ว
อ้าว
หมดแล้วค่ะ
แสดงว่าเจี๊ยบคนที่สองค่ะ ถ้าเขาขอแพ้
เจ๊เธอ
นี่
เธอยังไม่หยุดเหรอ
เอาอีกเอาให้หมด เอาให้หมดอ่ะ
ยังฉันยังกินอยู่ไง
อ๋อเหรอ โอเค
เลยก็เลยบอกว่าแท็กทำ
หมดแล้ว
กินถึงเที่ยงคืนเลยไหมมึง
เย
โอเค้นะคะ Miss Thailand number one ค่ะ คนที่หนึ่ง Miss Thailand ชนะธนพรชนะนะคะท่านน้อย
โอเค
เอางี้แล้วกัน
ดูหน้า ดูตา
ให้เขาสองคนแล้วกันนะคะ
ดื่มได้แล้วนะเพื่อน ดื่มได้แล้ว
ได้ดื่มดื่ม
ดื่มแล้ว
โอเคค่ะ วันนี้สรุปว่า Miss Thailand นำหน้านะคะ Miss Thailand ชนะไป
เย
แต่เจี๊ยบขอบ้อกว่าเจี๊ยบ
ค่ะ
ไม่อยากขี้โกงแล้วกันเนาะ เพราะว่าเจี๊ยบกินช้ามากๆ แล้วก็จริงๆอ่ะ จานเจี๊ยบอ่ะ เหลือเยอะ เหลือเยอะมากๆ เหลือเยอะมากๆนะคะเพื่อนๆ นี่จานเจี๊ยบนะคะ แล้วก็นี่จานเพื่อนแพท เพื่อนแพทแทบจะไม่เหลือเลย เจี๊ยบให้เพื่อนแพทเป็นลำดับสองนะคะ
สองค่ะ เย้
เราเราแพ้ค่ะเพื่อนๆ
เย้
แต่เรายังจะกินต่อนะคะ โอเค เจี๊ยบขอของการแข่งขันของเราไปก่อนนะคะ
เราจะกิน
Miss China ไม่ไหวแล้วค่ะ นั่งในร่มไม่ไหวหนาว
สวัสดีค่ะ
โอเค Miss Thailand Miss เวียดนามนะคะ ที่หนึ่งที่สองทางนู้นนะคะ เราขอเป็นที่สามแล้วกัน ที่สามสวยกว่าเนาะ ดูดูดิวิ่ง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 เนี่ย
เย้ สวัสดีค่ะ
<laughs> ไปมัวแต่งหน้า
บายยัง
โอเคค่ะบา
บา ย บายบายบาย
ย